กินนะคะ
ดูนี่นี่
นะครับสวัสดี
เออตัวนี้มันจะง่าย
นี่
ตัวนี้ปลาราดพริกกับหนึ่งปลาครับ แป๊ะซะ
โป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 
นะครับแซ่บๆนี่กัน กล่องชาร์จวะตัวนี้ นะครับ
เออของแม่ก็ซักคือกันล่ะเพิ่น
ตัวโน้ตยี่สิบ ชาร์จบ่ชัด
อ่อมอ่อม
นะครับมาแซ่บๆในกันมื้อนี้
เมนูวันหยุด อ่า
กับวันอาทิตย์วันหยุด นะครับแซ่บๆในกัน
ใส่ละเฮามีแม่ครัวหลายมีแม่ แม่บ้าน
แม่มา กินแล้วก็เข้ารู
แม่บ้านแม่บ้านกินแล้วก็นอนเวน
อันใดก่อนมาเป็นปลาใดก่อน
ปลาราดพริกปลาแดงเด้อพี่น้องตัวนี้
ข้าวปุ้นซั่ว เอาบ่ทางปุ่นเอาบ่
ก็บ่ขึ้น
บ่เบา กินแต่นี่เขา
มันจะเจ็บท้องเจ็บไส้เลยเด้อ
เอา
นะครับ
เอามันแกะบ่ออกแล้ว
กินสัวข้าวปุ้นก็สิว่าเจ็บท้องจังได๋เป็นเรื่องสัวข้าวปุ้น
สวดแต่เมื่อคืนเนาะ
มันสิเป็นหยัง
ไหนกินอาหารอ่ะบ่
ข้อยบ่ได้กินเมื่อคืนนั่น ข้อยอิ่ม
เอาแล้วกิน
มามามา เนี่ยใส่ละนี่หลุด เอา ได้จังบ่มากินข้าวกินป่าเปะสะออม
มามามากินหลังว่าเหรียญไทย
มาเด้อจ้าอยากมาเด้อกินข้าวเด้อ
มันเจตลินเนี่ย
บ่เล่นนะ บ่เล่นโอนเอิ้น
เจตลิน
อืม
เอ็นบ่เกตเพิ่นมาเอาเงินคือ
บ่ทันจังไดบุนี่แม่โทรหาอยู่
ผู้ใด
มันเสียเงินเหรอคือ
ได้สรุปไฮโล ใหญ่เสียพันหนึ่งใหญ่กับไปอ่านร้านเลย
ไอ้นกมันหยัง
โอ้ย
เบิ่งแล้วมันได้
ไอ้นกว่าสิอันนั้นย่างไก่ตำบักฮงแม่เลยว่ามากิน
เอินมาเรียนเนื้อย่างอยู่
แม่ได้บ่สรุป
พี่ หาบ่ว่าบ่ทัน
แม่นตัวถามเจ
เดี๋ยวเจ้าหนอนบ่ายๆเขาสิย่างไปแม่เพิ่นว่า
เจตลินได้บ่ล่ะ
เห็นสองคนเฮลโล
สาม
ผู้ใด
เออไปก็จะถามดูอะไรเพราะว่า
สองคนงามแน่จังว่าหลายอยู่
อืมซ่อนอืมอืมมามา อย่าเรื่องการพนันแม่บ่มัก
ผู้ใดเสียเงิน
แตกเอาแตกเลย ไปเลยจังมันเหรอ
กินปลาเยอะๆ
นะพี่น้อง
เอาผักมา
แปะซะแปะซะแปะซะ
เนาะพักมันเลยหนีแล้วเดี๋ยว
มาเด้อดาราลาดเอ้ย
อืม
ดำไปเห็นงาน
อืมเออไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วเฮ็ดงานหยังสิไปคิงแลนด์จะมาเดลิน
เอาใส่ว่ายานโคโรนา
น้องบ่ได้เอาสอนตัวนี้มา
ย่านหยังโทรมาหาแม่อยู่ว่าหั่นน่ะ
อืม
ไปล่ะ
สิไปกันน่ะผัดกับปลาลิน
โลก โลกบ่อึดบ่อยากครับพากันไป
บ่ยาก
ยามหนึ่งเราย้าน ยามจั่งซี้เราบ่ย้านว่าดีจักจั่งใด
เอาปลาหมึกวะนั่งปลาหมึก
หาท่า
เอามากินนะ
อืมนะพี่น้อง
นี่ปลาหมึก
ผักหลายๆครับ
อืมยำ
เขาอิ่มเหรอ
ยำกับปุ่นก็แซ่บป้านมันคือเอาบ่มอน
เขามาซื่อๆกินหลาย
แซ่บแห้งแล้ว
อืมแซ่บแซ่บแม่เราบ่ได้กินเมื่อคืนว่ามันเดือกก็เลยบ่กิน
อืม
โอ้ยยังมาเจ็บตอนนี้กินจนหายเพชร บอกไว้เพชรแพงกันนะ
นี่เอาหลายไปนะไหนสิไปกินเหมิด
อาม่าแม่สิหยิบน้ำดอก
แม่แม่เจ้าจะกินซอยแม่
แม่ก็บ่ได้ซีมคือกัน
พาอยู่ช่วงไหนก็
อืมมาย่างมาอุตส่าห์แต่งลงถ่าสอง
บ่ใส่สูตรมาเลยครับ
อย่าไปจับใจหรอ
ป้าเต้มันในหมื่นสามเหรอ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวนำกัน อ้าวอย่าเป็นตาแสบเถอะจ้าแสบแสบลูกหลาย
คุณหมอ
มื้อนี้บ่นั่งโต๊ะเอาแบบบ้านๆเฮา
บรรยากาศครอบครัว ขาดอยู่สองคน
กาอยู่สองคนจะให้ย่างขามหัวมานี่ก็บ่ทันย่างมาอยู่
สามคน ไปเอาเสียสุ ยังบ่เข้าบ่
อืมกินเหรอ กินแบบ กาแฟ
อืมก็จับแมวไปให้ลูกบ่
จะสูมันนะ
ฮ่ายอดกฐินแสดงงามแท้ สองห้าสองแล้วบ่ะ
แล้วกระทินอยู่ใส่
มันสะ ต่อยมั้ง
ทุกเที่ยมันออกบ่ซั่น
ก็เตรียมตัว
ทุกปี
ออก
ดี
ได้ป้าไม่ได้ใส่คืองามแท้
แม่เอามาหมู่บ้าน
ป้า เหนือหลายเนาะมันจะไม่สิบ่
บะแดง
มันจะไม่สิมีอัน
แจกเบิดผู้เฮียน
กลางหลาย
คันอีกสีหนึ่งก็คล้ายๆกับปลานกแก้วบ่เขาเอิ้น
โทรบอกแล้วผู้ใดสิมาเอาก็มาเอาผู้ใดอยากได้ก็มาเอา
ปลาคล้ายๆกันสบงอ แต่เต้สบบ่งอ
เนี่ยอันซื้อมาบ่
เขาเขาเจ้าเห็นประดามก็ตุ่มยางมาบอกอืม
อืม
น่ารัก โอ้ยแซ่บอืม
อยากปลา ก็เลยกินหาแนวกินแล้วป่ะ แล้วป่ามากินเหล้าๆไปหนึ่งแล้วก็เฮ็ดแจ่วปลาละ
อืมแม่น
แบบ
โอ้ยแซ่บพี่น้อง
ทุกเที่ย ทุกเที่ยมันมันบ่หลายเนาะปลาพวกนี้
เออสูตรเนี่ย
อืม
แม่นบ่
ป่าเฮ็ด
อืมคนละพัน
บ่
อืม
ป้าต้นสีนี่มัน
หนอนมันลงคลิปอะไร
ป้าตัวนี้มาจากไทยเราคือว่าเรื่อง
บ่มันอันนี้ มันมันมัน
บ่บ่บ่
บ่หลาย
มันเหมือนมาแต่ไทยดอกป้า
เนื้อสิแข็งๆเด้อปลาแดงๆพวกนี้
อืมมามาค่ะมา
ขอยำขนมจีนหน่อย ขนมประหยัดว่าป่า
ฮะ ห่อพักนี่
จอยค่ะ
ป้าจอบเป็นสโตร์โหลด
หือ
เนี่ยอยู่จ้าเลือกแล้วก็ลงมาเกลือเนาะก็ก็ลง
หยัง
ป้า
จอบ
โอ๊ยกินไปโลด
จอบไปทุกตัว
เฮ็ดกินพอแห้งเอ้ออันนี้
อย่ามันบ่เบ็ด
หือ
อ้าวหมดเหรอ
เออเจ้าของดอก
อืม
อืม
มาก็ของกระจ้า
เดี๋ยวต้อง
เฮ้ยรู้ตลาดแล้วมันหาสิบเปอร์เซ็นต์
เห็นพันกว่าคือเก่า
อ๋อ
โอ้ยรู้สึกเนี่ย แม่ซื้อว่าหันถุงเดียวหนึ่งสี่พันกว่าจนแม่ว่าเอ้าแม่ว่า ก็คิดถือให้สันบอนี่ว่าสันดอก
คิดถึงปะ ป้ายังเมินคุณนะ
เห็นบ่กรอบส่ำอันใหญ่เนาะ
อืมไม่เหี่ยวเลย
หลายเที่ยงก็เปิดเลย
อันใหญ่ของมันกรอบ
ไปโบนัสบักหลายถุงหนึ่งเงินก็ได้
เก็บเอาติ
แอนพี่ว่าของฉันมันสิพ่อบอสันนะพุ่นว่าของฉันสองพันนี่พุ่นเอาเงินถือมา ฉันก็แบ่ง
จานอาหารเนี่ยเอาหัวจานบอกไงเป็นหนึ่งโอ้จังว่าไหนอีหยังเก่าพัน
อุ้ย เขาบอกว่าเรื่องเอา
ตัวนี้ ตัวนี้แกงไก่ใส่
สี่ข้อหมู
ใส่อันนี้เด้อนี่พี่น้อง
หมูอุ่นไหลมั้ง
แกงไก่ใส่บักหุ่ง ใส่บักหุ่งบ้านเรา
เอาใส่เป็นมะละกอบ่พอ
อันนี้ที่ร้านอาหารของเราเองนะคะ
สมอน น้ำจิ้มแซ่บ
อ่อมแกงใส่บักหุ่ง
ตั้งแต่เฮ็ดงานมาแม่นบ่
อันนี้ที่ร้านอาหารของเราเองนะคะเพิ่งได้กินค่ะเซ็นไว้
กำลังได้กิน
นั่นนะ
ที่หนอกิน
เขาว่าจิโหนสวนหมัก
พี่น้องมัน แฮมเบอร์เกอร์มันก็ยังไม่ทันกิน
เปิดบ่ทันเบิด
ย่ามมันสื่อมันย่ำมันอิ่มเนี่ยแล้ว
มันอิ่ม
แล้วขนมปังทั้งไอ้นี้ไว้ดิ
นี่มาเปิดมันขึ้นไปป๊าดมันกินอีหยังกลุ่มเลยบ่ะ ผู้ใดเขาไปเสียงเนี่ย
ของกินเต็มเพื่อน
โครงหมูอยาก อบหมัก
เอาไปเสียง
ไอ้นี่ฝรั่ง
เขาเอาไปของเพิ่น เพิ่นก็มาวางไว้ก่อนเนาะ
เขาว่าที่เขาสวยป่านนี่แล้วแรงบ่เขาว่า แล้วแรงบ่ตาเฮา
บ่ว่า
บ่แล้ว
แล้วแต่สถานการณ์
บ่าว่ากำลังเถียงกวาง
กินจะเวลากิน
อาหารเที่ยง
มามาเด้อจ้ามาเด้อเขาเที่ยงเลย
อืม
แล้วแต่สถานการณ์
มาแล้วอ้าวหมู
อยู่ไทยกับเขาแรง
นี่เบิ่ง หมูอัน ร้านอาหารโอ้แซ่บบ่
เสียบแล้วเอาแล้วเรียกมือเป็นทางนะ
โอ้ยแต่
บาบ่
มันหวานติดมือก็สิเดือดตัวว่า
สวัสดมันติดมือเนาะเราวะ
อืม
กินได้หลายเนื้อปลานี่เขาเฮ็ดอันนี้ก็ได้ได้นี่เนาะโอ้มันมันอีหลีแหล้วเนาะหนังมันน้ำมันดีเนาะ
อืม เฮ็ดปลาสมนะ
อืมมัน
อ่ามาเอารสชาติมัน
เฮ็ดปลาสมไงพวก
แบบรู้หนังมันหลาย
เอาเนื้อแน่นี่บ่แม่นบอกก็เฮ็ดปลาสมบ้าน
คือปลานิลเนาะ
โอ้มันน้ำมันดีคือปลา
เฮา
อืม
นิ่นเว้ยเนาะ แซ่บ
มันก็แซ่บได้ล่ะ
กับพูดเดียวกันนะเก็บหลายมาค่ะ
ปลามันเนื้อมันงามเนาะ
ปลาแดงนี่แซ่บกว่าปลานิลอีกแล้ว อยู่บ้านเฮาแพงกว่าปลานิลอ่ะ
ปลาหยังเขาเอิ้นบ้านบ้านเฮา ตะเพียนบ่
บอกฮะ
อืมดอก
เป็นปลาจีน นี่ละปลาจีน
ปลาจีน
อย่าดีเด็ดเย็นจะตาคุณ
ผู้ใดเนี่ยนี่ชอบกันโอ้ยเอ่อ เอาหยังก็นั่ง
เด็กข้าวเขาเป็น
หมูเต็มนั่นแหม่ สมมาเด้อสมเอ้ย
เจมมี่สีที่สูไม่เลยนะ
กินข้าวสมเอ้ยสม
อยู่ไม่นะ
คิดแบบนี้
อยู่ตามต้นแขนสั่น
อืม
หมดกับบ่ออด
ต้องขึ้นมาเฮียนะ
เนี่ย
อืม
เขาก็ไปหาอยู่ซื้อว่ะเยี่ยมไว้
แซ่บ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 
เพียสเพจ
สั่งมาจากร้านอาหาร
สมอน
สมรศรี
สมอนคาเฟ่
แม่ครัวเออสมรคาเฟ่ติดต่อได้
สมอนคาเฟ่
บ่บ่บ่ซ่าซ่าอย่ามาติดต่อเด้อ
สมอนคาเฟ่ทอไม่เสียอยู่ฮะ
หาไม่ขึ้นปวดถวยลูก
ไปบูมเมอร์บอนเอาไป
มามาล่ะมาเด้อ
นี่เล่าว่า
ประกาศหาในเฟซเนี่ย
แซ่บแซ่บ
ล่าล่าสุดต่อไว้ที่ว่าบ่ได้ลองบ่ต้น
ขาดอยู่อัน สองคนอยู่คนละเฮียน
บ่ได้ลองบ่ได้ลอง
โอ้ยมันก็อยู่กับสายนั่นล่ะ
ว่าให้ย่างมากกับบ่ย่าง
มันก็อยู่ในสายกูเลยสิไปถอดแต่หัวมัน
ต่างคนมาต่างใจเนาะ
ที่หนูเป็น
ไปเลยมันก็เสียแบบซ้ายก็เสียแบบในห้องมันหนึ่งตัว
ถ้ากันสงสัยร้านไส้ไปเลย
ที่แบกไปโรงเรียนร้องเพลงอยู่
บ่
หนูมันพากันรวมพลถามมันหนีเลย
มันเอาไปมันก็ต้องอยู่ในห้องก็รอบน่ะที่อายไปนำเอาน่ะมันยังอยู่ในห้องมัน
อีหยังเสีย
ไม่โตไม่ยังวะ
โลกใหม่บ่ครับ
เอาไปเหมือนกับสิบ่ปลา
เห็นแต่สาย
สองโตพร้อมมันมันก็เสียว
เสือตัวเดียวยังบ่บางเลยก็ไปทั้งหมดเลยวะ
หามันหรอบ่
หาหมดวะ
หาบ่หาแล้วก็หาพอตัวให้โลแล้ว
หาพอสวยให้
อืม หาใหม่จะเทียนถวยให้โหล
ผู้ใดล่ะรักใหม่
ครับ
ผู้รักเหรอ
จะบอกให้เมาสายนำอยู่
ลืมสายเด้อว่าสันมาเอานำ เลยหอยไปนะ
แล้วได้สายไว้ให้ แต่เมื่อกี้ว่าสิร้องเพลงคือสิบ่เห็นนะ
เย็ดเย็ดตัวมันคิดร้องเพลงคืน
แล้วตี
เลย
หลอกแล้วตีเขาร้องเพลงของ
ก็บ่น่าสิเสียทั้งสอง อย่างแม่นแม่นว่าที่หนูเอาไปเล่น แม่ลงเอาลงขยะทิ้งก็ต้องเสียก็ต้องเห็นอยู่อันหนึงเนาะ
ดูร้องเพลงขยาย
เราบ่หวังใจเราแหม
มันมันใจไปซื้อมาคืนแล้วสองหมื่นกว่าผู้ได้ไม่ตัวหนึ่งนะ
บ่แม่น อืม บ้านที่ที่หนูมันเล่นแล้วแล้วกัน หนูที่หนูมันเหียมันเกียม ขยะเนี่ยก็ไปแน่หนูน่ะ
นี่ดอกเก็บเบิ่งก็สิหูอยู่ตัวไม่บ่ไม่ก็สิ
ไม่กันบักใหญ่หนึ่ง นี่มีก็สิเห็นอยู่
มันบ่แม่นลิ้นสอเพิ่นไปหอบผิงหอบผิงเนาะ ไม่คือเต็มมืออาญาบ่ค้ำสิ
ว่าถึงไม่เราเขาไปหลอกมันอายเอามาแล้ว มันก็บ่เดี๋ยวเขาไปอีกแล้วล่ะ
แล้วก็โดนเลยเด้เนาะ
มันเอาไปยังเหรอ
โอ้ยกระโดนแล้วนั่นน่ะ
มือล่าสุดนั่นเจ๊ตัวมาว่างไว้อยู่ข้างมัน นี่อยู่ทางบ่มีคนร้องแล้วก็พักกันเล่นไพ่
อืมนั่นแหละแล้วก็เก็บเข้าไปกับทั้งสายทั้งอันนี้ก็อยู่ในเดียวกัน
เก็บอยู่แม่นก็เก็บอยู่เก็บเข้าไปอยู่
แล้วก็อยู่ในสายมัน
ยามมื้อเช้ามาแม่มาเมียนแม่ก็เก็บอยู่แม่นอยู่เห็นอยู่ยามมื้อเช้าก็เห็นอืม
แล้วเตรียมก็พักอะไรในปกติ
มันมีอาทิตย์หนึ่งที่เอื้อยเห็นว่าจะเอื้อยบ่ได้มากนะ คือว่าอาทิตย์หนึ่งเนาะ
มันบ่ได้คิดว่าสิร้อง
อืมแล้วเฮ็ดอันแล้วตีเฮ็ดงานเด็กๆหมู่ยายหวานมากครับ
มาก
อืม
เลยหวานมากกับยายนก
อืม
แล้วหวาน
มือไผ่สามวง
ต้นแห้ง
มือที่เฮาเล่น
มือไผ่สามโมง
แม่แม่นอยู่บ่มื้อนั้นไปต่อ
บ่ได้ต่อ
รู้กับมือไผ่สามวงมือตัวก็จำได้แล้วโดนปานนั้น มือไผ่สามวงก็โดนแล้วเนาะ
เขาขอน้ำจิ้มอันนั้นหน่อย
ล่าสุดนี่ก็
อ้าวคือเผ็ดแห้งนั่น
เฮ็ดบ่ จิ้มว่าเนี่ยเนี่ย ซีฟู้ดบ่แม่ เฮ้ยไม่คือว่าหมูว่าเราเฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดเฮ็ดค่ะเฮ็ดแล้ว กินก่อนหรอกปุ่น
มันมาเด็กๆบ่
หมอก็มากินข้าวแล้ว
ส่วนแม่
เขาแล้วกลับไปอาบน้ำมาใหม่ ก็ไปสิรอขาเนาะ
มาบางแม่มาแต่ ส่งของ
แม่ว่างๆเพราะว่ากลับมาว่าสินอนเล่นนอนบ่หลับนะ แต่ง่ายมาก บ่ได้นอนมันก็ง่วง ใจเหมือนยากเล่นมาสั่นได้ไผ หาหลายมือ มือหมู่เขาเล่นผัดบ่ไหวบัดนี้ง่วงแห้งเมื่อย
ปกติแม่มาว่าให้แม่ปีนทุกคนเห็นหนู
โอ้ยงานตีหามันเมื่อยมันบ่ได้เฮ็ดเนาะเลย
ก็เหลือผสมสีเป็น เดี๋ยวมามาก็เลยมาเปลี่ยนกัน
แต่รูปแบบมันไหนเงินของมือขึ้นจะเล่น
กินน้ำมันแล้ว
ได้แล้วมัน
มันก็ลื้นมันยามไปได้เงินยามเขาต้องไปเล่นเงินมันต้องเสียเงินไหม อีหลีเด้เงินมันยามใดมันเสียเงินยามไหนมันมันก็เสีย
เหมือนไผ่เขาไม่ซื้อ
เนี่ยมันเบิดมันก็หูโหลกันละมันว่านมันยังแรงหากระเป๋าเงินสองหรอก
ตอนนั้นเนี่ยก็ขึ้นบ่ ก็เหมือนคุยเลยเขาก็เหมือนคุย มันดื่มให้เหมือน
ครับสุดแซ่บเน้นพี่น้อง บรรยากาศครอบครัว
มาบางงานคือ
กินไปเรื่อยๆครับ สุดแซ่บ